ลาผมเช็ค matte นะครับ ผมก็จะอันเนี้ยจะเอาไว้ ก็ปรับให้มันได้ส่วนหนึ่งก่อน มันก็จะก็ต้องปรับผสมผสมกันทุกค่าอยู่แล้วครับ มันจะไม่มี ไม่มีสูตรตายตัว มันก็เหมือนช่วย ว่าสีเขียวกับไม่เขียวอะไรเงี้ยช่วยช่วย แต่ว่ามันก็ปรับเยอะมันก็สีก็จะเพี้ยนได้เหมือนกัน แล้วก็ตัว opacity อันนี้จะเอาไว้ปรับช่วยในส่วนที่เป็น ของจริง เป็นส่วนที่เป็นตัวคนหรือว่าเป็นส่วนที่เป็นพวกโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกนี้ครับ ถ้าโต๊ะเก้าอี้มันโดนคีย์ขาดไปอะไรเงี้ย มาปรับเพิ่มตรงนี้ช่วยเอามันคืนมาได้ แต่ว่าพอมาคืนปุ๊บ มันก็อาจจะไปมีเอฟเฟกต์กับฉากเขียวบางส่วนที่มันอาจจะเป็นแบบมีเงามืดๆหน่อยอะไรเงี้ย มันก็จะต้องแบบช่วยกัน เพราะว่าจริงๆก็ต้องช่วยมาตั้งแต่เรื่องแสงเรื่องอะไรแล้วแหละ เพราะว่าหลักๆเลยการคีย์สำคัญสุดก็คือแสง ถ้าแสงมันเพียงพอมันก็จะคีย์ง่าย ก็ opacity ก็จะช่วยในส่วนของ เอ่อพวก ของจริงที่อยู่ในฉากไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้คนนะครับ แล้วก็ transparency นี้ตรงตัวก็ความโปร่งใสอะไรอย่างนี้ คือถ้าเวลาเราปรับเช็คค่า matte ดูครับ แล้วก็ส่วนส่วนสีขาวอ่ะ ถ้ามันมีแบบเป็นยิบยิบ แบบว่าเม็ดเล็กๆอะไรพวกนี้ ปรับตัวนี้จะช่วยตรงนั้น ช่วยพวก เม็ดยิบยิบเล็กๆได้ แล้วก็ ในส่วนของ Process foreground อันนี้ก็จะเป็นการ ปรับช่วยในส่วนของ ภาพจริงที่มาจากกล้อง
ข้ามไปบอกดีน้อยดีน้อย
Denoise Denoise อันนี้ผมก็ไม่ค่อยจะได้ปรับเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้า ตาม
ดีหน่อย ปรับแล้วดีหน่อยดีขึ้นหน่อย
ดีหน่อยเออปรับดีขึ้นหน่อย
ผมผมลองเคยลองปรับแล้วไอ้ที่กระพริบกระพริบอะมันจะหายมันจะดีขึ้น
อ่าก็ดีหน่อยเออถูกแล้วล่ะ
เออ ดีขึ้นหน่อย <laughs>
ถ้าตัวตัว Sharpen เนี่ยในในคำแปลของมันก็จะเป็นประมาณว่าเป็นเป็น threshold ระหว่างพิกเซลที่เขาเอามาคำนวณ คำนวณเอามาคำนวณ ความต่างของเม็ดสีอะครับ ก็ก็อาจจะช่วยทำให้แบบ พวกหยาบหยาบยิบยิบอะไรเงี้ยก็อาจจะช่วยตรงนั้นได้ Radius ก็เหมือนน่าจะเป็น ขนาดของพิกเซลที่เอามาคำนวณว่าจะละเอียดหรือว่าหยาบแค่ไหน ก็ process foreground นะครับ อันนี้จะเป็น processed foreground ก็คือว่า foreground ที่ผ่านการ process คีย์เขียวเสร็จแล้วนะครับ เราก็อาจจะมาปรับช่วยพวก สีหรือว่า สีมันเพี้ยนไปอะไรเงี้ย ก็ช่วยเร่งเร่งในบางค่าสีได้ ก็จะเป็น อาร์ จี บี ก็คือปรับในส่วนของ ภาพจากกล้อง แล้วก็
อืม
despill
ก็ ultimate แต่ว่ามัน
เป็น foreground ultimate
อ่า
despill นี้จะเป็นการ จริงๆก็จะช่วยในส่วนของพวกสีเขียวที่สะท้อนมาเข้าผิวคนหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็น
มันต้องปรับค่าไหนครับพี่สีเขียวสะท้อน
อ่า มันจะเป็น
C M Y
ซี เอ็ม วาย ก็คือ Cyan Magenta แล้วก็ Yellow
อ๋อ ถ้าออกเหลืองก็ค่อยไป yellow
ใช่ ก็คือเราจะบางทีเราก็จะเจอว่าสีเหลืองมันเพี้ยนนะครับ เวลา
จะเป็นส้ม
ผ่านการคีย์มาแล้ว อ่า มันจะกลายเป็นส้มอะไรเงี้ย ก็คือเราก็มาปรับค่าตัวนี้ตัว Y ของ despill อย่างอันนี้ถ้าผมปรับก็จะเห็นว่าเสื้อของเขาอ่ะก็จะมีการเปลี่ยน สีโทนสีก็จะเปลี่ยนไป ก็คือถ้าถ้าเทียบสีแล้วสีมันเพี้ยนไปจากกล้องจริงอะไรเงี้ยเราก็มาปรับพวกค่าพวกนี้ช่วยได้ ถ้า Cyan ก็จะเป็นโทนแบบ อ่าฟ้าฟ้าเทาๆหน่อย ก็อันนี้ถ้าผมปรับก็จะมีผลกับส่วนที่เป็น
เชือกรองเท้า
กางเกงยีนเขาอะไรเงี้ย ก็คือถ้าสีเพี้ยนก็ลองมาแก้ตรงนี้
แยกอิสระ
แล้วก็อันนี้มันก็จะมีแบบออกโทนสว่างหรือว่าโทนมืดอะไรเงี้ยแต่วันนี้บางทีอันนี้มันจะไม่ค่อยเห็นความต่างเท่าไหร่ Light Wrap นะครับ Light Wrap อันนี้ก็จะมีในส่วนของที่เป็น เกี่ยวกับเรื่องขอบคนด้วยนะครับ ก็ Edge Blur อันนี้จะเป็นการช่วยเบลอขอบขอบขอบของวัตถุนะครับ เราจะสามารถกดปุ่ม Edge ตรงนี้ครับ เพื่อเช็คค่าได้ อันนี้ก็จะขึ้นมาเป็นขอบคน แล้วก็ถ้าเราปรับค่า Edge Blur ครับ ก็จะเห็นว่าตัวเส้นอ่ะก็จะเบลอไป
อ๋อ
แต่ว่าก็ต้องดูของจริงด้วยนะว่าบางทีแบบพอเบลอไปมากๆอ่ะ
ดูเทียบ
มันก็จะดูแปลกๆเหมือนกัน มันก็จะแบบบางทีมันก็จะกินเข้ามาจนขอบมันกลายเป็นหยักๆอะไรประมาณนี้
อ๋อครับ
ก็ต้องค่อยๆลองปรับดู ก็ อีกอันหนึ่งที่จะปรับก็คือจะเป็นในส่วนของ ตัวเกณฑ์ของ
เอ็นเมตร
Edge Matte เนี่ยครับ ก็คือตัวเนี้ยจะช่วยพวก ขอบ ขอบขาวที่มันอยู่รอบคนอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราปรับเยอะก็จะเหมือนก็จะเหมือนกินขอบคนเข้าไปจริงๆ ก็คือเหมือนจะมันจะลดขอบคนเข้าไปเรื่อยๆ อ่า ถ้ามันมีขอบแล้วก็ก็ลดลงไปเรื่อยๆ
เนี่ยถ้าอยากให้รายการบ่ายสามครึ่งอ่ะพิธีกรเราผอมอ่ะให้ปรับตรงนี้เยอะ
แต่ก็จะเห็นว่าถ้าเราปรับเยอะๆครับ มันก็จะไปกระทบส่วนอื่น อย่างเช่นนี้ที่มันคีย์มุมมุมฉากไว้อะก็ก็จะมีผลเหมือนกัน ก็คือพอเราปรับตรงนี้แล้ว เราก็อาจต้องไปจูนข้างบนเพิ่มอีกอะไร มันก็ต้อง ปรับตามกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ Shadow อ๋อแล้วก็มีพวกอันนี้ด้วยก็คือ Solid Color อาร์ จี บี Gain ตัวนี้ก็ไว้ปรับเสริมกับตัวนี้เหมือนกัน ก็จะ เหมือนว่าถ้าปรับค่านี้แล้วก็มาลองลองปรับค่านี้ด้วย ก็จะช่วยตรงขอบที่มัน
พี่ลองเปิด
โดนกินไป
เปิดเอ ลองปรับ
แต่ว่าปรับอันนี้มันจะไม่ค่อยเห็นกับตรงนี้ มันเหมือนมันจะกัดภาพจริงๆเข้าไปอ่ะ อันนี้มันน่าจะไว้เช็คเบลอ
ไอ้ตรงเกณฑ์นั้นก็คือช่วยปรับปรับปรับขอบ ไอ้ตรงไอ้ solid color ไม่ ไม่มีอะไร
อ่านี่ถ้าเรามาที่โหมด spill ก็คือเวลาเรา ปรับไอ้ตรง despill ตรงนี้มันก็จะก็จะเห็นว่าเราปรับโดนส่วนไหนบ้าง เป็นเช็คค่า spill ก็ shadow อันนี้ก็คือมันก็จะช่วย ช่วยเร่งเร่งเงาของจริงนะครับ เงาที่เป็นเงาจริงๆในฉาก จะเป็นเงาคน ก็คือมันจะช่วยเร่งเงาให้เข้มขึ้นได้ ถ้าเกิด เหมือนว่าเราอยากจะ เห็นเงาจริงให้มันดูสมจริงอะไรเงี้ยครับ คนเดินแล้วก็เห็นเงา
อืมมีเงาตาม
อ่าใช่ แต่ว่าต้องเป็นเงาจริงอยู่แล้วนะ แล้วมันจะช่วยเร่งให้ส่วนเงาเข้มขึ้น ก็ไฮไลท์อันนี้ เขาก็จะอธิบายว่าเป็น ช่วยชดเชย ส่วนของไฮไลท์ที่เหมือนว่าเสียไปจากการ process การคีย์สีเขียวนะครับ
อืม พอกดไฮไลท์แล้วเป็นไรครับปุ่มปุ่ม อ๋อ อืม
อันนี้ก็เหมือนก็น่าจะแบบดึง ดึงแสง ดึงเออดึงแสง ในฉากขึ้นมา
อันนี้เรื่องภาพ อันนี้มีผลกระทบกับภาพใช่ไหมพวก saturation contrast gamma gain เนี่ย color correction เนี่ย
นี่ก็คือก็ก็เร่งรวมๆเลย
อืม
ถ้าปรับ sat ก็สด
แค่แดงเลย
อืม
ปรับ แต่ ต่อไปก็ไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้อะ มันเขียนทั้งหน้าอีกแล้ว
exposure ก็สว่าง แต่ก็จริงๆก็เขาก็น่าจะ ซี ยู ก็น่าจะคุมอยู่แล้วส่วนนี้
อืม อืม
อ่ะไม่ยังศูนย์
มันน่าจะศูนย์
อ๋อ โอเคก็ หลักก็จะประมาณนี้
แล้วก็ save
เรา save ไม่ได้ด้วยเหรอพี่
ครับ อ่า
save แล้วโยนไปค่าอีก engine หนึ่งได้ไหมครับ
ตัวนี้
สงสัยเฉย
จริงๆจริงๆอันนี้คือถ้า save มันจะเป็น save ไว้ใน Graphic Hub แต่ว่าจริงๆ
โหลดได้ เอ้ยมันแต่ละกล้องมันไม่เหมือน กันปะ แล้วเราก็ไปเดิม
ถ้าเราจะแค่ใช้กับกล้องอื่นเนี้ยเราก็
แค่เปลี่ยนเลข
อืม
ใช่เราก็ก๊อปก๊อปปุ่มมา
engine แล้วก็ execute
อืม
อ่า แล้วก็อาจจะมาแก้เป็น กล้องสองเสร็จแล้วก็เราก็เปลี่ยนมาเป็น key live สองแทนอะไรเงี้ย
ปกติตรงนี้เราเป็นวิดีโอสามอันเดียวอยู่เนี่ย
อันนี้ก็ก็แล้วแต่ว่าอ่า Live Input ที่มาเข้า Engine อ่ะเข้าที่ Live เท่าไหร่
เรา
อย่างถ้าที่นี่ก็น่าจะเข้าที่สามใช่เป็นสองก็จะเป็น off
คือเราก็เปลี่ยนแค่ตัว engine ถูกไหมพี่ทางของเราเป็นแค่ engine
อ่า
ใช่ไหม
ก็คือเปลี่ยนอันนี้ว่ายิงไปที่ Engine ไหน
อ่ามันก็เป็นค่าเดิมปะ
แล้วก็ อ่า ก็จะเป็นค่าเดิม
ตอนที่พี่ก๊อปมา
ใช่ใช่ใช่อ๋อถ้าถ้ามันถ้ามัน
แล้วก็ execute มัน
Live Input เดียวกันอยู่แล้ว ก็ใช่
อืม
ก็แค่เปลี่ยนว่าไปยิงค่านี้เข้า Engine อื่นด้วย
แล้วก็ต้อง execute มันใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ execute
อ่ะแล้วที่โหลด save อะไรตรงนั้นอันล่างสุดอะครับ ใน
อันนี้มันจะเป็นมันจะเป็น
preset เนี่ยครับ
จะเป็น save ไปไว้ใน Graphic Hub อะครับ
อ๋อกราฟิกครับอ่า
แต่ออกนอกก็ไม่เหมือนแล้วปะใช่ไหมพี่
ก็ในใน Vizrt ถ้าเราเข้าเป็นโหมด on air มันจะสามารถเลือกเป็นแบบ one click ก็ได้นะ ก็คือ กดตรงไหนของปุ่มก็ได้ มันก็จะ execute หมดเลย
อ๋อ ไม่ดีลั่นง่าย
ก็คือถ้าถ้าไม่ one click ก็คือเราต้องกดตรง
อ่า
execute ถึงจะทำงาน